สวัสดีค่ะ ถ้านึกบ่ออกว่าสิกินอิหยังดี มาชมบ้านพิมพ์Story กันเลยค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆ เมนูเปรี้ยวปากค่ะพี่น้อง นั่นก็คือบักค้อหรือว่าตะคร้อนั่นเองนะคะ ตะคร้อค่ะเป็นอีกหนึ่งผลไม้อีสานค่ะ ที่หนึ่งปีได้กินเทื่อเดียวนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะพี่น้อง บักค้อนะคะเป็นผลไม้ที่เปรี้ยวค่ะพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บเนี่ย อื้อ ต้องบอกต่อเลยค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อ่า พิมพ์ใส่น้ำปลาร้านะคะ พี่น้องสูตรกะมักไผมักมันเนาะค่ะ แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ แต่พิมพ์มักแบบสูตรน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะ พิมพ์ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ความหวานก็เอาที่เฮามัก เอาที่เฮาชื่นชอบนะคะ สำหรับน้ำตาลนะคะ แค่นี้ก็แซ่บคักแล้วค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลนะคะ อ่า ผงนัวนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกป่นนะคะ ถ้าผู้ใดมักข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่มักน้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่เป็นน้ำปลาแทนค่ะพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งเมนูเปรี้ยวปากที่แนะนำเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยเด้อค่ะ เว้าไปก็น้ำลายไหลไปค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะพี่น้อง มากินบักค้อใส่น้ำปลาร้าแซ่บนัวนำกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ